โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย อ่าสวัสดีครับพวกเรา เอ้นี่มันกี่โมงกันเนี่ย What time is it now? กี่โมงแล้วสุเทพ
เอ่อห้าโมงยี่สิบสามครับ
อ๋อตีห้ายี่สิบสามกรุงเทพก็ตีสามยี่สิบสามแล้วนี่คือใครที่ยังไม่นอนเนี่ยเออ หรือว่าตื่นกันแล้วสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ Momochi.park ก็เป็นใกล้ๆอ่ะยังไม่ถึงที่เห็นขวามือสูงๆนั่นคืออะไรนะฟุกุโอกะทาวเวอร์
ฟุกุโอกะทาวเวอร์ครับ
ก็เป็น tower ที่สูงเป็นอันดับสามใช่ไหม
เนี่ย
เป็นอันดับสามของญี่ปุ่นเลยรองจากไอ้ tower เนี่ยเขาบอกสูงเป็นอันดับสาม
สู
รองจากไอ้ที่โตเกียวชื่ออะไรนะ
โตเกียวเป็นสกายเอ่อสกายทรีแล้วก็ไปเอ่อโตเกียวทาวเวอร์
สกายทาวเวอร์แต่แล้วลงมา เออลองออกมานะโอเควันนี้เราก็อยู่กับ ชาวญี่ปุ่นคนไทยเราไม่มาวิ่งกับผมเลยเหลือผมกับ อ่าฮัลโหล โอไบชิเอ้ย same shirt ไม่ได้ซักเหรอถามนี่
あ、洗ってないんですかって昨日。
あ、もちろん洗いましたよ。
ซักแล้วครับซักแล้วครับซักแล้วครับ
<laughs> วันนี้ก็เป็นคนโอบาชิที่มาวิ่งกับเรา
洗ってく、乾かし、乾かしました。
ที่ที่เอ่อ เมืองไทยแล้วก็ให้เสื้อไปทำงานทำงานทำงาน
ใช่ครับไทยเดียวไทยเดียว 私は働いて
ว่าไงนะ ภาษาญี่ปุ่นว่าไงนะ
働いて働いて
อ่า
働いて働いて働きます。
โอเคอ่ะคนนี้ชื่ออะไรนะ
はい、名前の方。
誰か。
เมื่อวานวิ่งเราวิ่งดีมากเลยคนนี้วิ่งเร็ว
みそたです。คุณมิโซตะครับ
คุณ คุณมิโตตะก็ทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับเป็น
อยู่กับเมือง
เจ้าหน้าที่เป็นจังหวัดครับ
อันนี้คุณสุเทพ
สวัสดีครับ
สุเทพทักทายเพื่อนที่เมืองไทยหน่อย
สวัสดี
สุเทพนี่เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับอยู่ทำงานอยู่การท่องเที่ยวไทยครับ
แต่ว่าพูดไทยทำไมถึงพูดไทยได้นะ
คืออยู่ประเทศไทยแล้วก็เป็นทำงานกับทททเกือบยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
เคยอยู่สาธิตขอนแก่นเหรอ
ครับคุยอยู่ครับคุยเรียน
แล้วมีเพื่อนอยู่เมืองไทยไหมครับ
ครับมีครับมีครับ
อ่าทักทายเพื่อนที่เมืองไทยหน่อยจำได้เปล่า
<laughs> สวัสดีครับ
อยู่ขอนแก่นอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ตอนนั้นสิบขวบครับ
อ๋อ
สิบเอ็ดถึงสิบสองขวบครับ
อ๋อแล้วก็มาอยู่ญี่ปุ่นแล้วพูดไทยได้ดี
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยสุเทพ
อยู่โมโมจิครับเป็นที่เดี๋ยวนี้เป็นท่มทะเลหมดเลยนะครับ
โม ไปถมทะเลออกมา
ครับ
เป็นชายหาดของตัวฟุกุโอกะนะฟุกุโอกะก็เป็นเมืองที่มีชายทะเลเพราะอยู่ติดทะเลเนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราเดินไปกันไหมไปเดิน
ครับ
เดี๋ยวแล้วค่อยวิ่ง อันนี้แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำมูโรมิครับ
มูโรมิ มีแม่น้ำกี่สายในฟุกุโอกะเนี่ย
福岡の中はね、どれぐらい川がありますか？わお。
ฮะเยอะ
มีเยอะมากครับ
ไม่แล้วตัวในเมืองเมืองฟุกุโอกะล่ะ
อันนี้เป็นที่เอ่อ จริงๆที่ในในเมืองฟุกุโอกะก็มีเอ่อแม่น้ำใหญ่ก็คือแบบมูโรมิอีกอันหนึ่งก็คือมิกาซากาวะมิกาซะอันนั้นเป็นมีสองแม่น้ำเป็นใหญ่ครับ
อ๋อมีโรบิ อ่าอันนี้เรานั่งแท็กซี่มาทางขวาก็เป็นภูเขาเนาะ
ครับ พวกนั้นก็คือแบบอาบุรายามะ
อ๋อ
พวกเขาอาบุรายามะ
เมื่อวานก็มีงานเปิดตัวก็ดีนะฮะเป็นงานไทยบางกอกแฟร์ ก็มีเอ่อหลายคนมาออกบูธอยู่กลางเมืองนะที่สนามสายรถไฟฮากาตะนะ แล้วก็ มีสายการบินนะสามสายการบินนะมีไทยแอร์เวย์ เวียดเจ็ตแล้วก็มีไอเอเชียเมื่อวานถามไอ้ไอ้ไวเจ๊บอกราคาก็ไม่แพงนะแปดพันบาทก็มี ไปกลับมาเที่ยวกันได้เนาะ แล้วมาเที่ยวนี้ไปเที่ยวไหนต่อดีเนี่ย อ่ะการท่องเที่ยวไหนแนะนำดิ
<laughs> ผมนะได้รับเป็นไทยนะครับแต่จริงๆก็คือแบบในเมืองฟุกุโอกะก็หลายแห่งเลยนะครับเป็นน่าเที่ยวแล้วก็เป็นนอกเมืองฟุกุโอกะก็มีเลยนะครับเป็นเก็บผลไม้อะไรได้เลยครับ
อ่ะ เออ เออแล้วก็ไปเที่ยวแถวไอ้อะไรนะไอ้โออิตะ
ครับโออิตะคุมาโมโตะอะไรแบบนั้นก็มีนะครับ
กุมาโมโต้ไอ้หมีหมีแก้มแดง
ครับ
คูมามองหมีคูมามอง
คุมาโมใช่ครับ
เออแล้วก็ไปเที่ยวยูฟูอินก็ได้นะ
อยู่ที่ในอยู่ในจังหวัดโออิตะครับ
อ๋อ
ก็คือจากนี้ก็คือเป็นชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อ วันนี้เราจะมาวิ่งกันริมชายหาดเนาะ แล้วก็ดูเมืองครั้งสุดท้ายเดี๋ยวสายนี่ก็กลับแล้วเออ เมื่อคืนเห็นบอกเมื่อคืนก็ตามติดตามฝนที่กรุงเทพอยู่นะ ก็มีน้ำท่วมนิดหน่อยแต่ว่าก็ลงได้เร็วนะประชาสุขมีช่วงบรรทัดทองอยู่ฝนตกประมาณห้าสิบเอ็ดมิล นะแต่ว่าก็ ผ่านไปแต่แรกกลัวว่าจะแช่เหมือนกันก็นั่งเฝ้าอยู่ตอนทานอาหารเย็นนะ แต่ดูแล้วก็โอเคก็ยัง ก็แต่ว่ามีบางจุดแต่ว่าก็ลงสักยี่สิบนาทีก็น่าจะลงเกือบหมดละครับว่าเราสบายดีนะ ไม่นอนกันเดี๋ยวนี้หรือว่าจะตื่นแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็วิ่งเสร็จก็ไป airport แล้วครับกลับแล้วนะเมื่อวานก็ดีโอ เราก็ได้ ดูการในไปคัดแยกขยะของที่นี่ด้วยนะเขาก็มี ไปที่เมืองคิตะคิวชิว
ชูครับ
เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองอุตสาหกรรม ใหญ่เลยนะ คุณสุเทพก็เล่าว่าก็เป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรม ก็ตอนนั้นก็เกือบโดนทิ้งเปลือกมนูไปตอนที่เป็นเป้าหมายที่สอง ฮิโรชิมาเขาทิ้งไปก่อนแล้วก็มันเขาจะมาทิ้งที่คิตะคิวชิวซึ่งอยู่ลงไปประมาณชั่วโมงครึ่งจาก ฟุกุโอกะแต่เผอิญเมฆ วันนั้นเมฆเยอะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็เลยไปทิ้งที่นางาซากิแทน
ครับ
อืม ครับโอเค เนี่ยเรายังเดินอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งก็ เดี๋ยวเราไปที่สวนก่อนแล้วก็ เพราะว่าเราไม่มีแอดมินหวังมากับเรานะคิดถึงแอดมินหวังมากเลย เพราะว่าเขามีขามถ้าเกิดเราวิ่งไป อาจจะมีคนเวียนหัว ได้ ก็วันนี้คงวิ่งไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ถือโอกาสออกมาเพราะว่า วันนี้มันประมาณหกกิโลจากโรงแรมที่เราใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแท็กซี่มาหกกิโลก็ประมาณสองพันเยน แท็กซี่นี่แพงกว่าเนาะ
ครับ
สองพันเยนก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็คือประมาณหกเออ
หกร้อย ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยครับห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาทหกกิโลห้าร้อยบาท แล้วอย่างสุเทพที่ขับรถไหมหรือว่านั่งรถ
เออขับรถมาครับ
ไม่ไม่ขับรถทำงานเหรอ
เออไม่นั่นนั่นรถไฟครับ
อ๋อแล้วปกติใช้รถไหมอยู่ที่นี่
เออก็คือใช่ครับ
คนส่วนใหญ่มีรถเก๋งไหมที่นี่หรือว่า
ก็คือมีมีแต่ไม่ไม่ก็มีครับมีครับมีครับ
แต่ที่จอดรถได้แพงเนาะ
ครับ
เอาเราไปทางซ้ายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นทางวิ่งริมทะเล อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมว่าเราวิ่งกันเนี่ยเนาะ ถ้าเดินไปก็คงอ่างั้นเดี๋ยวจะวิ่งเผื่อพวกเรานะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะอ่างั้นเดี๋ยวขออนุญาตพระไปวิ่งกับ
先に走りますはい。
ชาวญี่ปุ่นวันนี้ไม่มีคนไทยมาเลย อ่าโอเคนี่ว่าที่เขาอุตส่าห์มามาอยู่เขาเขาไปอยู่นอกเมือง เขาก็มาหาเราทั้งสองวันเลยนี่ เพราะว่าเจอที่เมืองไทยเนาะก็ดีถ้าได้เพื่อนญี่ปุ่นเพิ่มนะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งก่อนนะสุเทพแล้วเดี๋ยวค่อยอาจมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์
ครับผม ครับ
ดูเมืองเมื่อคืนพอดีมีงานถึงเย็นก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะ
また
โอ
タイミングが合えばライブしますということで。
เค เดี๋ยวเจอกันครับพวกเรา ตีสามตีสามยังมีคนมาดูไลฟ์ด้วยเนาะโอ้ดีจัง คิดถึงนะครับเดี๋ยวเจอกันนะเย็นนี้นะ